สวัสดีครับ เจอกันกับช่องบ่าวต้นคนศรีสะเกษครับ มื้อนี้สิมาพามาจุดบั้งไฟขนาดท่อนิ้วครึ่งครับ เจาะฮอดแต่มือ ใส่ฮูอยู่ที่ 12 มิลครับ มาลองเบิ่งครับ โอ้ ขึ้นเสยครับ ลำดาบ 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 เอ้ย เอ้า เบาเสยครับ เปื้อน ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ตุ้ม สุดยอดครับ <laughs> ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายอยากเป็นเกลียวแหน่ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะครับ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้บ่าวต้นคนศรีสะเกษนี่ด้วยครับ ขอบคุณครับผม